เห็นบ่นี่
ป๊าด
กุ้งนะครับนี่
กุ้ง
สวัสดีครับมาพ่อกับช่องคนหากินเลาะทุ่งครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
เรียนคอมครับ
เดี๋ยวนะครับ
เสร็จ
มายามครับ มายามมองครับพี่น้อง
ยามกุ้งกับมองเนาะ
ก็กุ้ง ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยว นี่ครับเส้นเส้นคล่องครับ เนี่ย คนที่ไปซื้อที่ดักกุ้งมาเนี่ยไป
ใช่ครับ
ไปตามนะครับ
ครับ
มันจะเอาแปลงมาด้วย
เอาแปลงมาด้วย
เดี๋ยวดูนี่ก่อนนะดูเออ
กุ้ง
ดูกุ้งก่อน
ครับครับพี่น้อง
นี่ก็ไม่ยามสองอย่างครับ ตุ่มครับดักกุ้งครับไอ้มองครับผม มีด้วยเหรอของหน้าหนึ่งนี่พวกเองเอาไปหมดแล้วมั้ง
โอ้ยพี่น้องเอาให้คนดูดู
นี่มาเอากระแป๋งมามาเอามาเทดูดิ
พี่น้องครับ โดดมันจิ้งโจ้เลยครับ
ไหนดู
อุ
ไหน้
ย
โอ้ยอย่าเทดูเลยครับ
ครับ
ตั้งแป้งดีตั้งแป้งดีเอ้ยมองอะเป็นเดียวโอ้
นี่ได้เยอะอยู่
บรรยากาศเช้าๆนะครับ ตอนนี้
เทดูเลย
หกโมงกว่าครับ
ของเซียนคว้างมันไปแล้วครับผม
นี่ครับ
นี่
ครับมื้อเช้าผมได้เยอะเลยนะครับ
ของเซียนคลองเอาไปแล้วครับผม อืมกุ้งล้วน
โอ้ยยังมายังมาเลยครับผม
นะพี่น้องหลังเดียวได้นี่โอ้ย
นี่ครับ
โอเคครับเดี๋ยว
เดี๋ยวรออีกสองสามหลังนะครับ
เทดีมากเทดี
นี่ครับ หลังที่สอง
แอมนู่นครับเส้นฟูกำลังเก็บมาครับ
ครับ
นี่
นี่ครับสองหลังครับ ได้โคตรเยอะเลยครับ
มาอย่าหน้ามาหน้าเก็บ
โอ้
เป็นไงปูเข้าไหม
ข้าวเต็มเลยครับ
ไปเทเลย นี่ครับ ดูเซียนเซียนปูครับ
ของแท้ครับ
หวานเจี๊ยบ
หยุดหยุดก่อนแป๊บนึง
ครับ มาเทกันเลยครับพี่น้อง เราต้องทำไวๆมือโปรนะครับ
เฮ้ยหิว ยังไม่พูดขอให้เห็นกุ้งก่อน
นี่ครับ หลังที่สามครับพี่น้อง ดูครับ เป๋า
นี่ครับ มีแต่ตัวไข่
นี่มาเรียกขึ้นมา
ยี่สิบไข่ตัวละบาทนะครับ
ขีด ขีดละยี่สิบครับผม
ขี ใช่ครับขีดละยี่สิบ
ครับ ใครโทรมาวะ เทคหลัง
อันนี้ก็เป็นหลังที่สี่นะครับ
เอาจับไว้ไอ้คอมจับไว้
จำไม่ได้ไหม
แมวโทรมา
ไปคุยที่อื่นดิ
มึงต้องจับปากไว้น่ะ
นี่ครับ
พี่น้อง ต่อไปกันเลยนะครับ หลังที่ห้า
หลังที่ห้าแล้วนะครับ
นะครับอุ
เออ้
ยพี่น้อง
เดี๋ยวผม
นู่นครับ หลังเป็นขีดเลยครับผม เยอะครับสามหลังนี้
สี่เอ้ยห้า
ห้าหลังนี้
ห้าหลังเนี่ยโคตรเยอะเลยครับพี่น้อง
โอ้โห พอพอถ้วยใหญ่อยู่ เต็มเลยอะครับ
นี่ครับพี่น้องครับอีกสองหลังสุดท้ายครับผม
เยอะไหมนะพล
อีกอีกหลังหนึ่งน่าจะเป็นขีดอะขาดะขาวพูดเลยครับ
นี่
นะพล
หลังนี้แม่งได้คนเยอะเลย
คุณมีคนโทรมา
นะพล
เรื่องของเซียน
นะพล
คุณมีคนโทรมา
คอมครับ เรื่องของเซียนคอมครับ
นี่ครับพี่น้องครับเดินไปเนี่ยนี่หลังนี่ครับผม
เอ
ผมนะ
เป็นขีดเนี่ย
้ย
เดี๋ยวเปิดดูเลยขนาดมันขาดด้วยเนี่ย
โอ้โหโคตรเยอะเลยครับ
นี่สันจับไปเออบอยไม่ต้องไม่จับ หมดหรือยังเนี่ย
เหลือตัวหนึง
นี่พี่น้อง
ทั้งนั้นครับ
พี่ไล่ใคร ใส่
ขีดละยี่สิบบาทใช่ไหมครับ เอ้ย
นี่ครับผม
ยี่สิบขีด
ขีดละยี่สิบครับ
ขีดละยี่สิบ
โอ้หลังเนี่ยเยอะกว่าเขาเนี่ยประมาณเป็นขีดเนี่ย
เต็มเลยครับ
นี่พี่น้อง
อุ้ย เรียบร้อย
โอ้โอเคนี่หลังหนึ่งกี่หลังอะเนี่ยนับดิมันมีหมดแปดหลัง
สองสี่หกเจ็ดขาดหลังหนึ่ง
นู่นอีกหลังหนึ่งอยู่นู่น
แล้ว
ระวังหัวคอม
ครับ
เชือกแม่งลงมาอีกแกเอาเชือกขึ้นมาเนี่ยคอมเชือก
เนี่ยให้ความกุ้ง
เอายกขึ้นมาดิ
นี่ครับ
ยกขึ้นมาเดี๋ยวมันหก
แม่งปักมือ
นี่ครับโคตรเยอะเลยครับ
อืมนี่มันก็สั่นนี่นี่ครับพี่น้องครับ บอกย่างหลายครับผม นู่นหลังสุดท้ายครับผม
เซียนฟู
หลังสุดท้ายครับผม
เร็วเร็วมันหมานครับมือนี่
เป็นไง เข้าไหม
เข้าเต็มนะครับผม
ไหนดูดิไหนดูดิโอ้พี่น้องมั้งครับ นี่
สุดเลยครับ
เบื้องด่างมันเด้อนี่โอ้พี่น้อง บักยางหลายครับผม
สุดแค่พี่ดีครับผมเอาเหมาะสมครับท่าน
เอาเทเท อู้เยอะจริงอ่ะ
เยอะมากครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวล้างนี่ออกก่อนเนี่ย มันมีฝุ่นอ่ะ เนี่ยใบไม้อะไปล้างน้ำโอ้อย่างหมานครับวันนี้ครับโอ้มากับเด็กหน่อย มีล้างเหมือนปลาช่อนอีกล่ะ
เต็ม
ออกหมดเลยกุ้ง เอา
ครับปลาช่อนหลบหนี
เทพีน้องเบิ่งครับผมโอ้
ต้องจิต้องแจ้งตำรวจแล้วที่ปลาช่อนหลบ
ดูการจับกลุ่มบ่นะว่าพวกเองต้องไปซื้อเพิ่มมาแหละ <coughs> โอ้โห ยกมาดูดิโอ้ยกกุ้งขึ้นมาดูดิ เอาเยอะของนู้นเยอะของนู้นอ๋อที่โทษพี่น้อง นี่ครับผม กุ้งสดๆเลยครับนี่
แจว
นี่ครับผมใครสนใจสั่งได้นะครับ
ป๊
เขตยี่สิบบาทครับ
มียำให้พร้อมด้วยนะครับ
เกิด ถ้าเกิดมีเครื่องปรุงอ่ะสุดละสี่สิบครับผม กุ้งสดๆครับนี่นี่ครับ นี่ก็มาหาครับทีมงานครับเด็กน้อยครับ ของเขายามแล้วครับผมเอาไปไปเอาครับ สุดท้ายท้ายสุดครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
แชร์ด้วย
กด
กด subscribe
นะครับ
subscribe ให้ช่องคนหากินเลาะทุ่งด้วยนะครับผม
คนหากินล้อทุ่งด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ไป